โดยที่มหารัตนวิหารคด 8 และ 31 วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ในช่วงนี้ได้มีการเตรียมงานบุญเนื่องในวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก โดยการแกะถ่าน LED เพื่อใช้ในการจุดประทีปในวันวิสาขบูชาที่จะถึงนี้ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคม วันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 โดยมีสาธุชนเดินทางมารับบุญกันอย่างต่อเนื่องทุกวันค่ะ เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 9 จนถึงวันที่ 10 และในวันที่ 12 และ 13 พฤษภาคม ส่วนวันที่ 11 นั้นก็หยุดค่ะ เริ่มรับบุญกันในเวลา 13:30 น.ถึง 17:30 น.สำหรับสาธุชนที่มารับบุญก็จะต้องฉีดวัคซีน 2 เข็ม หรือตรวจ ATK 72 ชั่วโมง หากว่ารู้สึกไม่สบายก็ขอความกรุณางดมารับบุญก่อนค่ะ โดยภาพของผู้มีบุญนะคะ ต่างก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจกันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เพื่อช่วยกันเตรียมงานบุญ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่ผู้รักในการสั่งสมบุญบารมีได้เก็บเกี่ยวบุญกันอย่างต่อเนื่อง ทุกท่านคือบุคคลสำคัญที่ทำให้งานพระพุทธศาสนาก้าวเดินไปข้างหน้าได้สำเร็จไปด้วยดี โดยในวันวิสาขบูชาปีนี้ค่ะ กิจกรรมสำคัญที่ทางวัดพระธรรมกายจัดขึ้น นั่นก็คือพิธีจุดประทีปรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยจะมีคณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลก ร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ผ่านทางออนไลน์ ดังนั้นการเตรียมงานบุญจึงถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้งานในครั้งนี้ออกมาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ วันนี้นะคะบุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของสาธุชนที่มาร่วมรับบุญในครั้งนี้ ไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญพร้อมกันค่ะ
ค่ะมารับบุญนะคะ ใส่ถ่าน LED เพื่อจะใช้ในวันวิสาขบูชาที่จะถึงนี้นะคะ เพื่อความสว่างไสวและเป็นประเพณีของเราชาวพุทธนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญนะคะ เป็นวันพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะต้องมีวันนี้เกิดขึ้นนะคะ ให้ตรึกระลึกนึกถึงพระคุณของท่านนะคะ ที่ท่านได้เมตตากรุณา สั่งสอนพวกเราให้เรามีจิตใจที่เป็นสัมมาทิฏฐิ คือรู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อะค่ะ และวันนี้ก็เป็นวันบุญใหญ่ของพวกเรานะคะ ที่จะมาช่วยกันรับบุญรับงานที่จะมาทำให้โลกนี้สว่างไสวด้วยแสงแห่งธรรม แสงแห่งไฟของ LED นะคะ ที่เราตั้งใจกัน ทั้งตั้งใจแล้วก็เต็มใจแล้วก็ ดีใจนะคะ ที่ได้มาช่วยงานพระศาสนาของเราอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าทุกอย่างนะคะที่เป็นบุญนะคะ เราต้องทำเอาไว้ชีวิตของเรามีน้อยนะคะ เหลือน้อยเต็มที เราต้องเก็บเกี่ยวบุญให้ได้เยอะๆนะคะ อยากจะให้รู้ว่าบุญมันสำคัญสำหรับทุกชีวิตเลยค่ะ ที่เกิดมาตั้งแต่คลอดออกมาเลยนะคะ ไม่ว่าจะคลอดเป็นยาจกเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีบุญทั้งนั้นเลยค่ะ ฉะนั้นอยากให้ทุกคนมารับบุญมาเติมบุญมาทำบุญด้วยกันนะคะ มาเป็นเจ้าภาพด้วยกันนะคะ แล้วก็มาเป็นเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ
การตั้งใจที่มารับบุญนะคะก็คือ ตั้งแต่ วันคุ้มครองโลกแล้วก็ได้ข่าวแล้วว่าจะมีการจุดประทีปอีกเราก็ดีใจนะคะเราก็ได้ยินว่า เดี๋ยวจะมีการแกะทานแล้วก็มาช่วยมารับบุญ แล้วก็หลังจากนั้นก็บอกเอ้ยจะมีการประกอบโคมอีกโอ้ยิ่งดีใจเลยค่ะเพราะว่าเราก็ต้องดูว่าเอ้ยเมื่อไหร่เนี่ยก็เลยไปดูตามไลน์นะคะแล้วก็เพื่อนๆก็ชวนกันมา ก็เลยตั้งใจต้องมาให้ได้อะค่ะก็ต้องมาให้ได้ก็ตั้งใจจะมาทุกวันนะคะ ก็คือเราทำไปด้วยใจใสๆแล้วก็ คือใจเราจดจ่ออยู่แล้วว่าเราอยากมาทำบุญนะคะก็เลยได้ล็อกบุญตรงนี้มันก็เลยทำให้เราปลื้มแล้วก็นึกถึงตลอดเวลาว่าเอ้ยเราต้องมารับบุญนะอะไรเนี่ยค่ะขอเชิญชวนทุกท่านผู้มีบุญทุกท่านที่ต้องการรับบุญนะคะ เรามีการใส่ถ่านโคม LED นะคะตั้งแต่เวลา 13:30 น.ถึง 17:30 น.ก็ขอให้ผู้มีบุญทุกท่านที่มีเวลานะคะเพราะว่าบุญนี้เราก็จะติดตัวไปทุกภพทุกชาติเวลาเราตับตาลืมตาเราก็จะนึกถึงบุญที่เราได้มาทำมาค่ะก็เชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ